สวัสดีครับ คลิปวิดีโอนี้นะครับ เราจะมาดู แนวทางนะครับ วิธีการปลดล็อกรหัสผ่านหน้าจอตัวโทรศัพท์ Realme กันนะครับ ตัว Realme นะครับ รุ่นใหม่ๆนะครับ ที่เป็น Android เวอร์ชัน นะครับ สิบ ขึ้นไปนะครับ สามารถจะรีเซ็ตภายในตัวเครื่องได้นะครับสำหรับคลิปคลิปวิดีโอนี้นะครับ เราก็จะสอนนะครับ วิธีการปลดแบบไม่ต้องผ่านคอมพิวเตอร์นะครับ ไม่ต้องใช้คอมนะครับ ตัวคอมพิวเตอร์นี้ผมเปิดไว้เฉยๆนะครับ เพื่อเป็น background ในการถ่ายทำเฉยๆนะครับ ไม่เกี่ยวกัน โอเค เริ่มแรกเลยนะครับ ตัวเครื่องติดล็อกรหัสหน้าจอมานะครับ ให้เราทำการปิดเครื่องลงนะครับ ปิดเครื่องลงให้สนิทนะครับ ตัวรุ่นที่นำมาสาธิตตัวนี้จะเป็น Realme C สามสิบสาม นะครับ รุ่นอื่นๆก็ลองทำตามวิธีนี้ได้นะครับ เพราะรุ่นที่นำมาตัวนี้ก็จะเป็นรุ่นใหม่ล่าสุดเลยนะครับ ณ ณ วันนี้ที่เราถ่ายวิดีโอแล้วนะครับ คำว่าใหม่ล่าสุดตรงนี้ก็คือมันจะเป็น Android เวอร์ชันที่ล่าสุดแล้วนะครับ ไม่ว่าจะเป็น C ยี่สิบห้า C ยี่สิบเอ็ด Y C ยี่สิบ C สิบเอ็ด อ่า C สามสิบ หรือว่า C ห้าสิบ หรือว่ารุ่นอื่นๆนะครับ ลองทำตามวิธีนี้อยู่ หรือว่า Realme Narzo ห้าสิบ นะครับ ก็ลองทำตามวิธีนี้ดูได้นะครับสำหรับวิธีการล้างรหัสผ่านหน้าจอนะครับผม ถ้าเกิดว่าเครื่องไหนนะครับ ลองทำตามแล้วไม่ได้นะครับสำหรับบางเครื่องถ้ามันไม่ได้จริงๆนะครับ ก็ต้อง ทำผ่านคอมพิวเตอร์ก็ต้องมีนะครับ เราก็จะมีคลิปสอนปลดขึ้นไปนะครับ ในในช่องนะครับ หรือว่าทัก inbox มาถามส่วนตัวในเพจได้นะครับ เพราะว่าเราก็มีเพจอยู่นะครับโอเค สำหรับวิธีการปลดล็อกนะครับ เราก็ปิดเครื่องลงนะครับ ถ้าเครื่องไหนทำได้ก็สามารถทำตามวิธีนี้ได้เลยนะครับ ปิดเครื่องลงให้สนิทนะครับ ตอนนี้เครื่องเรา ดับลงให้สนิทแล้วก็กดปุ่มนะครับ ให้เรากดปุ่มลดเสียงนะครับ แช่ลงไปก่อน ลดเสียงแช่ลงไปอย่างนี้นะครับ กดแช่เข้าไปเลย แล้วก็กดปุ่มตามด้วยปุ่มเปิดเครื่องนะครับ แล้วทีนี้นะครับ ให้เราปล่อยปุ่มเปิดเครื่องออกหนึ่งครั้งนะครับ แล้วก็ให้กดปุ่มเปิดเครื่องเข้าไปอีกหนึ่งรอบนะครับ ประมาณสิบวินะครับ พอมันถึงสิบวิแล้วนะครับ ถ้ายังไม่มีโลโก้อะไรติดขึ้นนะครับ ให้ปล่อยปุ่ม เปิดเครื่องขึ้นอีกหนึ่งรอบนะครับ แล้วก็กดย้ำเข้าไปอีก สังเกตดูนะ ปุ่มลดเสียงผมจะไม่ปล่อยเลยนะครับ ผมจะกดแช่ยาวๆเลยนะครับ ผมจะปล่อยแค่ปุ่มเปิดเครื่องนะครับ ลอง อ่าดูคลิปนะครับ แล้วก็ลองฟังแล้วก็ลองทำตามดูดีๆนะครับ มันจะมีเทคนิคของมันอยู่นะครับ โอเค มันก็ยังไม่ขึ้นนะ ให้เราปล่อยปุ่มเปิดเครื่องเรื่อยๆนะครับ แล้วก็กดย้ำเข้าไปนะครับ จนกว่าโลโก้มันจะขึ้นนะครับ อ่า พอโลโก้มันขึ้นแล้วนะครับ ค่อยปล่อยปุ่มเปิดเครื่องออก แต่ปุ่มลดเสียงเรากดแช่ยาวๆนะครับ สังเกตดูนะ ในคลิปที่ผมสอนเมื่อกี้นะครับ ผมจะแทบไม่ได้ปล่อยปุ่มลดเสียงเลยนะครับ จะปล่อยแค่ปุ่มเปิดเครื่องนะครับ เพราะสาเหตุอะไรที่เราต้องปล่อยนะครับ เพราะว่า มันจะเป็นบังคับเข้า boot mode เข้า Recovery Mode นะครับ วิธีนี้มันจะเป็นโหมดล้างเครื่องนะครับ โอเค บางเครื่องนะครับ อาจจะทำครั้งแรกนะครับ แล้วมันเข้าไม่ได้ ก็ต้องลองทำครั้งที่สองหรือว่าครั้งที่สามดูนะครับ ดีนะครับที่เครื่องนี้มันเกิดปัญหาก็คือมันเข้าครั้งแรกไม่ได้ เพราะว่า ผมจะได้ ลองทำให้ดูหลายๆรอบไปเลยนะครับ ว่า ลองทำวิธีนี้ดูนะครับ กดปุ่มเลยนะครับ ถ้าวิธีนี้ไม่ได้ให้ทำอย่างนี้นะ กดอย่างนี้นะครับ เพิ่มเสียงกับลดเสียงนะครับ แล้วก็ปล่อยแล้วก็กดอย่างนี้นะครับ สังเกตดูมือผมนะ บางทีมันต้องจินตนาการในการเข้านะครับ อย่างนี้ แต่ที่แน่ๆมันเข้าโหมด Recovery ได้แน่ๆนะครับ โอเค เรามาดูกันนะครับ เพราะว่าสาเหตุที่ผมต้องสอนอย่างนี้นะครับ เพราะว่าเพื่อให้ท่านผู้ชมสามารถทำตามเองได้ที่บ้านเลยนะครับ เนี่ยเห็นไหมครับ มันเข้าได้ นะครับผม สาเหตุที่ผมต้องสอนอย่างนี้คืออยากให้ท่านผู้ชมทำตามเองได้ที่บ้านนะครับ แบบไม่ต้อง เสียค่าใช้จงค่าใช้จ่ายอะไรนะครับ ผมอันไหนที่พอช่วยหรือว่าสอนกันได้ผมก็อยากจะสอนนะครับ เพื่อให้มันมีวิชาชีพติดตัวมีความรู้ติดตัวโอเคพอถึงหน้านี้นะครับ ท่านผู้ชมก็น่าจะรู้แล้วนะครับ ว่าหน้านี้มันคือหน้าล้างเครื่องนะครับ เราก็สามารถ สั่ง Wipe Data ได้เลยนะครับ เดี๋ยวผมจะเข้าให้ดูอีกรอบนะครับ บางเครื่องมันเข้าไม่เหมือนกัน บางเครื่องก็ต้องกดแช่นะครับ อย่างที่ต้นคลิปสอนไป หรือบางเครื่องอาจจะต้องกดสลับแบบที่ผมทำเมื่อกี้นะ เดี๋ยวผมจะปิดเครื่องลงอีกหนึ่งรอบก่อนกล้องโฟกัสหน่อยโอเค ผมจะกดไปที่ power off นะครับ หรือถ้าใครเข้าหน้านี้ได้แล้วนะครับ ไม่ต้องมากด power off แบบผมนะ ไปคุณไปที่ Wipe Data Factory Reset เมนูนี้ได้เลยนะครับ แล้วก็สั่ง Wipe Data เพื่อให้มันเคลียร์รหัสล้าง Data ออกได้เลยนะครับ แล้วก็ Wipe Data เสร็จปุ๊บ แล้วก็ไปที่ Wipe Cache นะครับทำสองหัวข้อกล้องไม่โฟกัส Wipe Data ตัวนี้แล้วก็ Wipe Cache สองอันนะครับ ให้ท่านผู้ชมทำอย่างนี้ อ่ะเดี๋ยวเรามาลองดูกันอีกรอบนึงนะครับ ไม่ต้องมีคอมแล้วนะครับ เอาคอมออกไปเลย โอเค อ่ะมาครับ ไม่ต้องใช้สายใช้อะไรนะครับ รอบนี้เดี๋ยวผมจะให้แนวทางการเข้าง่ายๆนะครับ กด power off ในการปิดเครื่องก่อน โอเค วิธีเข้านะครับ อย่างที่เมื่อต้นคลิปผมสอนไปนะครับ ลองกดปุ่มลดเสียงแช่ดูก่อน บางเครื่องก็อาจจะแช่เข้าได้เลย ให้เราปิดเครื่องมือถือลงให้สนิทเลยนะครับ แล้วก็กดไปที่ปุ่ม เปิดเครื่องแช่ไว้ก่อนนะครับหนึ่งครั้งย้ำเข้าไปปุ๊บกดปุ่ม เปิดเครื่องเข้าไปแล้วก็รีบกดลดเสียงตามเลยนะ กดอย่างนี้ปุ๊บแล้วก็ตามด้วยปุ่มลดเสียงตามเลยนะครับ แล้วก็นี่มันจะติดขึ้นมาอย่างนี้นะครับ แล้วก็ค่อยปล่อยปุ่มออก นี่นะครับ ผมเริ่มจับจับจังหวะในการเข้าได้แล้วนะครับ มันเข้าไม่ยากนะ แต่เราต้องมีจังหวะนะครับ โอเค อีกรอบนึงนะครับ ทบทวน นะครับ บทเรียนที่เราเรียนมาเมื่อต้นคลิป ปิดเครื่องลงให้สนิทนะครับ กดปุ่มเปิดเครื่องเข้าไปก่อนนะครับ แล้วก็ตามด้วยปุ่มลดเสียงเลยนะครับ กด อย่างนี้นะครับ แล้วก็ปล่อย มันจะเป็นวิธีการเข้าโหมด Recovery นะครับ นี่โอเค รอบนี้เราจะไม่ทำให้ดูซ้ำอีกรอบแล้วนะ เพราะเราทำให้ดูหลายรอบแล้วนะครับ มันค่อนข้างที่จะเข้าง่ายแล้วนะ เราก็กดเลื่อนลงมานะครับ กดไปที่ Wipe Data เลย ตัวนี้ Wipe Data Factory Reset กดปุ่มลดเสียงเพิ่มเสียงนะครับ ในการเลื่อนลงเลื่อนขึ้น อย่างนี้ แล้วก็กดปุ่มเปิดเครื่องนะครับ เพื่อเป็นคำสั่งยืนยันการเลือก อย่างนี้ แล้วก็กดปุ่มลดเสียงเลื่อนลงมา แล้วก็อย่างนี้นะครับ เป็นการล้างรหัส Wipe Data นะครับผม โอเค แล้วก็ Wipe Cache Partition ต่อที่เมนูนี้ อ่าโอเค แค่นี้นะครับ ตัวเครื่องก็ได้ทำการ format นะครับ หรือว่า erase ในตัว partition user data เรียบร้อยแล้วนะครับ รหัสเราก็ได้ล้างไปแล้ว แล้วก็กดปุ่มเปิดเครื่องหนึ่งครั้งนะครับ ในเมนู Reboot System Now นะครับ ตัวนี้ ตัวเครื่องนะครับก็จะ reboot เข้าไปที่หน้าจอเลือกภาษานะครับ ตั้งค่าตามปกติเลยนะครับ ทีนี้ ผมก็จะขอปิดคลิปวิดีโอไว้เพียงแค่นี้แล้วแหละนะครับ เดี๋ยวรอมันขึ้นหน้าเลือกภาษาก่อน เพราะว่าในคลิปต่อไปนะครับ เราก็จะสอนการปลดล็อก Gmail นะครับ หรือปลดล็อก เอฟ อาร์ พี นะครับ เพราะว่าหลังล้างเครื่องเสร็จนะครับ ถ้าท่านผู้ชมนะครับจำ Gmail ที่ใส่โหลดแอปใน Play Store ได้นะครับ แล้วก็ใส่ไปนะครับ มันก็จะสามารถเข้าเครื่องได้เลยนะครับ แต่บางคนนะครับจำทั้งรหัสไม่ได้จำทั้ง Gmail ไม่ได้นะครับ ก็ต้องดูคลิปการปลดในคลิปวิดีโอต่อไปนะครับ ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับผม ผมก็ ทำด้วยใจนะครับทำคลิปด้วยใจนะครับผมไม่ได้มีผลตอบแทนอะไรนะครับ อยากให้ท่านผู้ชมได้ความรู้นะครับนำไปปลดให้ญาติพี่น้องหรือว่านำไปประกอบเป็นวิชาชีพของเราก็ได้นะครับ ตัวนี้เพราะว่า ผมก็ยังไม่เห็นใครสอนละเอียดเท่านี้นะครับ บางอ่าถ้าเป็นต่างประเทศสอนเขาจะสอนแบบเสียบกับคอมแป๊บเดียวเลยนะครับ อย่างนั้นคือ ทุกคนจะไม่สามารถทำตามได้นะครับ จะสามารถทำตามได้แค่บางคน บางคนที่มีคอมหรือบางคนที่มีโปรแกรมเท่านั้นนะครับ แบบนั้น แต่ถ้าดูคลิปวิดีโอผมนะครับ ก็คนที่ไม่มีคอมนะครับ ก็สามารถทำตามได้นะครับ ก็ไม่ต้องไปเสียเงินเข้าลงเข้าร้านก็หลายร้อยอยู่นะครับ ถ้าคุณเข้าร้านติดรหัสนี้ก็น่าจะมีหลายร้อยอยู่นะนะครับผม ผมก็ขอท่านผู้ชมอย่างเดียวก็ขอแค่กดไลค์กดติดตามนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปด้วยนะครับทำคลิปวิดีโอต่อๆไปด้วยนะครับ ผมก็จะสรรหานะครับ ผลงาน คลิปวิธีการปลดหรือวิธีการตั้งค่ามือถือต่างๆ มาให้รับชมและรับฟังรับดูนะครับ โอเค ส่วนหน้านี้นะครับเราก็รอไปมันจะโหลดที่โลโก้นานหน่อยนะครับ ประมาณไม่เกิน ไม่เกิน สิบ นาที ห้า นาทีนะครับ ต่อเครื่อง แล้วแต่เครื่องบางเครื่องข้อมูลมันเยอะมันก็จะโหลดนานหน่อยนะครับโอเค เราก็จะทำ ปลดช่องของเราหลักๆเลยก็จะเน้นไปในการสอนปลดล็อกนะครับ หรือไม่ก็ตั้งค่าเกี่ยวกับการใช้แอปพลิเคชันพื้นฐานต่างๆ ตั้งค่ามือถือนู่นนั่นนี่นะครับ อันนี้ผมก็จะพูดค่าเวลาไว้นะครับ ในตอนมันบูตโลโก้อยู่นะครับ ก็ ผมก็จะพยายามอัพคลิปให้มันทุกวันนะครับผมเพื่อที่จะ ให้มันมีคลิปวิดีโอ ท่านผู้ชมจะได้รับชมต่อเนื่องนะครับ ขอรอไปนะครับบูตนานหน่อยครับ อีกไม่น่าเกิน สามสี่ นาทีก็น่าจะขึ้นแล้วแหละนะครับ เพราะถ้านานกว่านี้มันก็ไม่ใช่แล้วแหละนะครับ มันก็จะบูตประมาณนี้ แป๊บเดียวนะครับ อ่าหลังจากขึ้นหน้าเลือกภาษาเสร็จแล้วนะครับ ให้เราตั้งเป็นภาษาไทยหรือว่าภาษาที่เราถนัดแล้วก็กดถัดไปเรื่อยๆได้เลยนะครับ ส่วนผมจะขอปิดวิดีโอไว้เพียงแค่นี้ก่อนนะ สาเหตุที่ต้องปิดวิดีโอเพราะว่าจะทำคลิปต่อมันจะติด Gmail แน่นอนเครื่องนี้เดี๋ยวรอดูการปลด Gmail ต่อในคลิปถัดไปนะครับ ผมจะสอนทำคลิปปลด Gmail ต่อนะครับผม ถ้าท่านไหนจำเมลได้ก็แค่ใส่รหัส Gmail แล้วก็ใช้งานเครื่องได้เลยนะครับ โอเค เราไปต่อกันในคลิปถัดไปนะครับ ในงานปลดล็อก Gmail